โอเคค่ะ ยังไม่ไปไหนนะ ยังอยู่เรื่องเดิมนะทุกคน แต่ว่าคราวนี้เนี่ย วันนี้เนี่ย เราจะมีโจทย์ที่มัน อาจจะซับซ้อนขึ้น แต่เป็นเรื่องเดิมนะคะ ที่เราจะต้องมาวิเคราะห์ว่าแกน x แกน y มันเป็นยังไงนะคะ 2 มิติเนี่ย สิ่งสำคัญต้องดูว่าเรามีข้อมูลทางด้าน x และ y นะคะเขาให้อะไรมาบ้างนะคะอ่ะอย่างโจทย์ข้อนี้ยิงกระสุน เดิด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 ถ้าให้วาดรูปนะพอเขาพูดว่าแนวระดับดังนั้นคืออาจจะ อยู่ที่ไหนอยู่ที่พื้นหรืออยู่ที่อะไรก็แล้วแต่น่าจะอยู่ที่พื้นแหละนี่เห็นไหมอ่ะเพราะว่าเขาต้องการถามหาว่า ยิงไปแล้วมันโดนเป้าและเป้านั้นเนี่ยสูงจากพื้นเท่าไหร่ หน้าตา ของวิถี วาดรูปก่อนวาดรูปยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ วาดให้มันสวยๆ <laughs> ด้วยความเร็วต้นนะ เขาให้ความเร็วต้นมา ก็ทำมุมดังนั้นจากนั้นหลังจากนั้น5วินาทีเนี่ย อันนี้เป็นเป้าแล้วกันนะ อันนี้เป็นเป้า เป็นเป้า ดังนั้นหน้าตาของการเคลื่อนที่มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะเจอมุมปุ๊บแตกไปก่อนเลยแตกมุมนะคะ แตกจากอะไรเอ่ยจากขนาดของ ข้อมูลตรงนี้ขนาดที่พูดถึงนี่คือ magnitude ก็คือความเร็วมีขนาด u ที่มีขนาด100เมตรต่อวินาที นะ sin 60โอ้60 sin 60นะคะส่วนแนวแกน x แกน x cos 60นะคะนี่คือการแตกแรง จากนั้นเนี่ยมาดูซิเขาถามอะไร เขาถามหาความสูงจากตรงนี้เขาถามหาความสูงตรงนี้ ความสูงตรงนี้ sy ตรงนี้เป็นเท่าไหร่อันนี้น่าจะได้แล้วนะ sy เราจะใช้สูตรอะไรถ้ามี t เห็นไหมเขามี t มาด้วย t เท่ากับ5น่าจะได้ละน่าจะง่ายแล้วก็คือ หา sy ก็มีอยู่สูตรเดียวอะค่ะ sy สูตร sy นะ มีข้อมูลค่อนข้างครบและอันนี้ ครบเลยนะคะ sy เป็นสิ่งที่ต้องการหา uy ก็ตัวนี้ นะเอามาแทนค่าเป็น100 sin 60แล้วก็คูณด้วย t t ข้อนี้เท่าไหร่5วินาที g ข้อนี้เป็นลบนะคะ เพราะอะไรเพราะมันสวนทางไง ขอตอบแค่นี้นะ sy เท่ากับ sy เท่ากับ นี่ ติดไว้อย่างนี้เลยตัวเลขอาจจะไม่สวยงามแต่ว่าเนี่ยคือ concept ที่เราควร เข้าใจนะคะ sy หายังไงมีข้อมูลอะไรบ้าง